มันให้เรากินข้าววันละมื้อ มื้อละถ้วย แถมอาหารแต่ละวันนี่ก็แบบสุดๆอะซุปหน่อไม้งี้อะไรงี้ โอ้ย ชีวิตเศร้าจนป่านนี้แล้ว4 โมงยังไม่ตักเลยเนี่ย นอนเป็นลม เป็นลมหรือซ้อมตายวะ ซ้อมตายดีกว่า แกล้งตายให้มันดูเผื่อมันจะได้เอาตังค์ไปซื้ออาหารอย่างอื่นมาให้กิน เบื่อซุปหน่อไม้จะแย่ หิวข้าวเว้ย4 โมงแล้วยังไม่ตักข้าวให้กินเลย ไม่รู้ไปไหนเนี่ย เอ้ย ขี้ข้า ขอรับนายท่าน มีอะไร ไม่ตักข้าวมาดิตักข้าวอะได้เวลากินละ ได้เลยขอรับ รอสักครู่นะขอรับนายท่าน เดี๋ยวก่อน มีอะไรขอรับนายท่าน ซุปหน่อไม้แบบเมื่อวานนะไม่ต้องตักมานะ ไม่อยากกินอะเบื่อเนี่ย เมินหันหน้าหนีละ ได้เลยขอรับนายท่าน นายท่านหันมามองกล้องสิขอรับนายท่านหันมาทางนี้ก่อนนายท่าน ฟังนะนายท่าน วันเนี้ยกินข้าวกับซุปหน่อไม้เหมือนเดิม มีข้าวสวยกับซุปหน่อไม้ ถ้านายท่านไม่เอาซุปหน่อไม้นายท่านก็กินข้าวเปล่านะขอรับ นายท่าน นายท่านขอรับ นายท่านงอนเลย ข้าวเปล่าตกลงนายท่านไม่เอาซุปหน่อไม้นะขอรับ ได้กินข้าวเปล่า เอออะไรก็ไปตักมาหิว นายท่านขอรับ อาหารเย็นขอรับ ดูสิขอรับนายท่าน ดูอาหารเย็นของนายท่านขอรับ เฮ้ย นี่มาอะไร ดูใกล้ๆดม เฮ้ย นี่มันข้าวเปล่านี่ ข้าวเปล่าจริงๆ บอกซิว่าภาพนี้ใช้เพื่อการแสดงมันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม นายท่านกินข้าวสิขอรับ นายท่านบอกว่านายท่านไม่เอากลับ ไม่เอาซุปหน่อไม้ นายท่านก็กินข้าวเปล่าไปขอรับ อย่าเยอะครับ กินเลยนายท่านกินเลย ไม่จริง ไม่กิน ไม่กิน บอกทางมาสิว่าวัดหน้ามาตูมเดินไปทางไหนอะเดี๋ยวเดินไปเองไม่ต้องไปส่ง วัดไปทางไหนบอกมา ไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้ เบื่อ